สัปดาห์ที่ 9 หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 วันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม พศ 2564 โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอเช่นเดิมนะคะ ในวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 เรายังอยู่ในหน่วยของวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ 10 หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อย บทบาทหน้าที่ของรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะคะ บทบาทหน้าที่ของรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุน ให้กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ก่อสร้างโรงเรียนมัธยมในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่ง ด้านการแพทย์ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ ด้านสังคมสงเคราะห์ ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนชุมชนแออัดของกรุงเทพมหานครหลายแห่ง เช่น พระโขนง คลองเตย ยานนาวา พระราชทานทุนทรัพย์สนับสนุนโครงการของชุมชน ด้านการต่างประเทศ ทรงเยือนมิตรประเทศทั่วทุกทวีป ด้านการเกษตร เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวา และวัชพืชอื่นๆ และพระราชทานแก่เกษตรกร ด้านศาสนา ทรงเสด็จแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นกิจวัตรประจำสม่ำเสมอ ด้านกีฬา ทรงพระราชทานพระราชอนุญาตให้จัดงานกิจกรรมปั่นจักรยานในงานอุ่นไอรักคลายความหนาว ด้านทหาร ทรงรับราชการทหารมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2528 และทรงดำรงพยศทางทหารของ 3 เหล่าทัพ ด้านการบิน ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่ 1 เครื่องบินโบอิ้ง 737 ถึง 400 ในเที่ยวบินสายการบิน รักแห่งครอบครัวช่วยเหลือผู้ประสบภัย และจัดหาอุปกรณ์ด้านการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านราชการ 9 มกราคม 2535 จนถึงปัจจุบัน ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด ค่ะ นั่นคือพระราชกรณียกิจ และหน้าที่ของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 10 นะคะ วันนี้ครูปอก็มีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานระบายสี ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของน้องนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และท้ายคลิปนี้เช่นเดิมค่ะคุณครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ในช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่อย่างนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดและผู้คนพลุกพล่านด้วยนะคะ วันนี้ครูปอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ